ภูเขาไฟระเบิด ธรณีสัณฐานภูเขาไฟ เป็นลักษณะเด่นของพื้นผิวโลกที่เป็นผลจากการกระทำของหินหลอมเหลว หินแข็ง หรือก๊าซภายในโลกที่โผล่ออกมาตามบริเวณช่องเปิด โผล่ขึ้นมาบนผิวโลก เรียกว่าภูเขาไฟ ถูกควบคุมโดยกระบวนการทางธรณีภายในโลก นอกจากนี้ยังเป็นผลที่เกิดจากภูเขาหรือเนินเขาที่เกิดการสะสมตัวของมวลวัตถุที่ภูเขาไฟพ่นออกมา โดยสามารถแบ่งภูเขาไฟออกเป็นสามรูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง ภูเขาไฟมีพลังยังมีความถี่ในการประทุอยู่ในปัจจุบัน สอง ภูเขาไฟสงบ เป็นภูเขาไฟที่ดับชั่วคราว แต่อาจปะทุได้อีก สาม ภูเขาไฟดับสนิท เป็นภูเขาไฟที่เคยระเบิดแล้วในอดีต และจะไม่สามารถระเบิดได้อีก การเกิดของภูเขาไฟนะคะ โดยทั่วไปแล้วภูเขาไฟ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะปรากฏบริเวณแผ่นเปลือกโลกที่เกยกัน แล้วก็บริเวณแนวสันเขาใต้ทะเล ส่วนที่เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดบริเวณชั้นเปลือกนอกที่จุดรวมความร้อน การเกิดของภูเขาไฟเบื้องต้นนะคะ หนึ่ง Island Arc Volcanoes เกิดจากแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลสองแผ่นเคลื่อนตัวมาเกยกัน เช่น ภูเขาไฟในบริเวณ阿拉斯ก้า ญี่ปุ่น แล้วก็อินโดนีเซีย สอง Hotspot Volcanoes เกิดจากบริเวณพื้นที่ช่วงกลางของแผ่นเปลือก มีการสะสมของแมกมาด้านล่างของแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเล จนกระทั่งมีจำนวนมาก เกิดแรงดัน มีพลังงานสูง ทำให้แมกมาไหลท่วมออกมา จนสามารถขยับแผ่นเปลือกโลกได้ ในกรณีนี้ต้องใช้เวลานาน เช่น ภูเขาไฟที่เกาะฮาวาย ต่อมา สาม Ocean Ridge Volcanoes บริเวณส่วนลึกของมหาสมุทร มีแนวสันเขาเชื่อมต่อกันยาวมาก และแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลมีการเคลื่อนตัวเลื่อนไหลอยู่ตลอดเวลา เช่น ภูเขาไฟในบริเวณไอซ์แลนด์ สี่ Continental Margin Volcanoes การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรมุดใต้แผ่นเปลือกโลกทวีปผ่านชั้นหินตะกอนใต้ทะเลด้วยแรงดันจากด้านล่าง จึงทำให้แผ่นเปลือกโลกที่อยู่ด้านบนแตกออกเป็นช่องว่าง ซึ่งเรียกว่า Oceanic Trench เช่นภูเขาไฟในบริเวณ North America ลำดับสุดท้าย Continental Rift Volcanoes การแยกตัวออกจากกันของแผ่นเปลือกโลกทวีปทำให้แมกมาสามารถดันขึ้นมาได้ โดยเราสามารถแบ่งรูปแบบธรณีสัณฐานภูเขาไฟได้ออกเป็น สี่ รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง ภูเขาไฟสลับชั้น สอง ภูเขาไฟรูปโล่ สาม กรวยตะกอนภูเขาไฟ และ สี่ เครเตอร์และแคลเดราในส่วนของกรวยภูเขาไฟสลับชั้นนะคะ จะเกิดจากการสลับชั้นของลาวาและหินบวกกับเถ้าถ่าน แล้วก็มักจะเกิดขึ้นบริเวณจุดมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก ตัวอย่างของกรวยภูเขาไฟสลับชั้นนะคะ ก็คือภูเขาไฟวิซูเวียสในประเทศอิตาลีค่ะ สอง ภูเขาไฟรูปโล่เป็นภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ ภูเขาไฟชนิดนี้เกิดจากลาวาชนิดบะซอลต์ที่ไหลด้วยความหนืดต่ำ ลาวาที่ไหลลงมาจากปล่องกลางจะไม่กองสูงชันเหมือนภูเขาไฟชนิดกรวยสลับชั้น เช่นภูเขาไฟที่เกาะฮาวาย สาม กรวยกรวดภูเขาไฟ ภูเขาไฟชนิดนี้น่ะจะมีความสูงชันมาก เกิดจากลาวาที่พุ่งออกมาทับถมกัน ลาวาจะมีความหนืดสูง การไหลไม่ต่อเนื่องและมีลักษณะลาวาเป็นลูกกลมๆ ที่พุ่งออกมาจากปล่องเดียวและทับถมกันบริเวณรอบปล่อง ทำให้ภูเขาไฟชนิดนี้ไม่ค่อยก่อให้เกิดความสูญเสียชีวิต ต่อมาเป็นแนวทางการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภูเขาไฟระเบิดนะคะ หนึ่ง การเฝ้าระวังก่อนเกิดภูเขาไฟระเบิด ติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ ศึกษาระบบเตือนภัยและเส้นทางการอพยพ ศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เตรียมอุปกรณ์ยังชีพ สอง การปฏิบัติตนขณะเกิดภูเขาไฟระเบิด ควบคุมสติไม่ให้ตื่นตระหนก หลบในสถานที่กำบังมิดชิด และสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น หลีกเลี่ยงอันตรายจากลาวา โดยอยู่ในบริเวณที่สูง หลีกเลี่ยงอันตรายจากแก๊ส โดยอยู่ในบริเวณเหนือลม สาม การปฏิบัติตนหลังเกิดภูเขาไฟระเบิด ตรวจสอบตนเองและบุคคลใกล้เคียงว่ามีการบาดเจ็บหรือไม่ ใส่เสื้อผ้าและรองเท้าที่รัดกุมมิดชิด ติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ และก็ไม่เข้าไปยังบริเวณที่เสี่ยงภัย
ภูเขาไฟที่อยู่ในประเทศไทย ภาคเหนือ พบที่อำเภอแม่ทา อำเภอสบปราบ อำเภอลำปาง และทิศตะวันตกของจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และสุโขทัย ภาคตะวันตก พบที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ที่ราบสูงภาคกลาง พบที่จังหวัดสระบุรี ทิศตะวันตกของภูกระดึง จังหวัดเลย และอำเภอเดิมบางนางบวช อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบมากทางตอนใต้ บริเวณเขากระโดง เขาพนมรุ้ง และภูอังคาร จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ ภาคตะวันออก พบที่บ้านบ่อพลอย จังหวัดจันทบุรี บ้านบ่อไร่ จังหวัดตราด เกร็ดความรู้ ภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วในประเทศไทย หนึ่ง ภูเขาไฟหินพนมรุ้ง สอง ภูเขาไฟหินหลบ สาม ภูเขาไฟอังคาร สี่ ภูเขาไฟดอยผาคอกจำปาแดด ห้า ภูเขาไฟดอยหินคอกผาฟู หก ภูเขาไฟกระโดง เจ็ด ภูเขาไฟใบบะ แปด ภูเขาไฟคอก ภูเขาไฟที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ในเขตจังหวัดเลย มีอายุราว สามร้อยเก้าสิบห้าถึงสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านปีมาแล้ว ซึ่งมีอายุมากกว่าปล่องภูเขาไฟที่พบในจังหวัดสุโขทัย และจังหวัดบุรีรัมย์ ที่มีอายุเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปีเท่านั้น
เหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุครั้งสำคัญ หนึ่ง ภูเขาไฟตัมโบรา ประเทศอินโดนีเซีย คศหนึ่งแปดหนึ่งห้า วันที่ สิบ เมษายน พศสองสามห้าแปด ภูเขาไฟตัมโบรา ทางตอนกลางของหมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซีย เกิดการปะทุและอัดฉีดปล่อยเถ้าถ่านภูเขาไฟไปบนท้องฟ้าสูงถึง สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งการปะทุในครั้งนี้ถือว่าเป็นการปะทุของภูเขาไฟที่ทรงพลังมากที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปี ความรุนแรงของตะกอนภูเขาไฟที่ไหลหลากลงไปในมหาสมุทรทำให้เกิดสึนามิในท้องถิ่น ประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุในครั้งนี้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ราย เหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุครั้งล่าสุด ภูเขาไฟเอตนา ซึ่งมีความสูงกว่า สามพันสามร้อยสามสิบ เมตร เกิดปะทุในชั่วข้ามคืน พ่นลาวาและเถ้าถ่านขึ้นสูง เหนือเกาะซิซิลีในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยขณะนี้การไหลของลาวาลดลงไปแล้ว แต่เถ้าถ่านยังคงถูกพ่นออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟ การยกเลิกเที่ยวบินจากเหตุภูเขาไฟปะทุนี้เกิดขึ้นตรงกับช่วงเทศกาลวันหยุดฤดูร้อนในอิตาลีพอดี เอตนาเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นสูงที่สุดในยุโรป และมีการปะทุบ่อยครั้งในช่วง ห้าแสน ปีที่ผ่านมา การปะทุครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายของเอตนาคือเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง